ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมสวัสดิ์เครือพิมายข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิว ในรายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองวันนี้ ก็ ทีมงานข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือก็จะหยิบยกสองข่าวนะครับผมในอำเภอบ้านผือนะครับเหตุการณ์ แรกก็ เป็น นะแม่บ้านจิตอาสานะครับผมนะทำงานที่ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านผือนั่นเองนะครับผมนะฮะ เรื่องที่สองนะรถหกล้อนะครับ ติด ไฟแดงอยู่ที่สี่แยกไทยยืนยงนะครับผมเขาเรียกว่าสี่แยกวัดใจเขาว่าอย่างนั้นนะครับผม นะ ก็ขอขอบคุณนะครับ นะขอขอบคุณคุณ แอดมี่ นะครับคุณแอดมี่ บ้านผือนั่นเองนะฮะแอดมี่บ้านผือสายบุญนะครับผมนะแอดมี่บ้านผือนะก็ให้เสื้อสวยๆนะครับผมอ่ะมาใส่จัดรายการนะครับผมนะจัดรายการ นะฮะ ผมก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินเบอร์ เอ็ม นะครับ ก็ใส่แล้วดูเท่ดีนะครับผม นะมีดูแล้วมีสง่าราศีนะครับผม เสื้อนี้มีหลายไซส์นะครับหลายสี นะฮะหลายไซส์หลายสีนะครับผม ครับวันนี้ผมก็จะนำมาออกอากาศนะครับนะขออนุญาตเรียบร้อยนะครับผม นะฮะ ก็แม่บ้านนะครับผมอยากจะดูแม่บ้านนะครับแม่บ้าน นะฮะนี่เรื่องราวของแม่บ้านนะครับจิตอาสานะครับผม นะฮะเรื่องราวของแม่บ้านจิตอาสานี้ ฮะช่วยเหลือสังคมนะครับ นะช่วยเหลือสังคมอยู่ที่ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านผือนะตำแหน่งแม่บ้านนะฮะทำงานก็มาปีกว่าแล้วนะครับก็จะเสนอเรื่องราว นะฮะ จิตอาสาที่ช่วย นะที่ช่วยเหลือผู้คนที่เข้ามา บริการ เสียค่าน้ำประปานะครับผมนะฮะ เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับผมที่แม่บ้านท่านนี้ได้ช่วย นะครับผม นะฮะช่วยลูกค้า นะครับผมการ take care ดูแลแล้วก็ทำความสะอาดนะครับผมนะฮะ เกิดกระจิตยกมาเผยแพร่ออกอากาศนะฮะทีมงานข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือก็จะได้รายงานนะครับ นะครับผมก็เสื้อนะกล่าวมาถึงเสื้อของ แอดมี่บ้านผือนะครับผมนี่เสื้อตัวนี้นะครับเสื้อตัวนี้สวย นะฮะ กลุ่มบ้านผือ ห้าสิบเค หรือว่า ห้าหมื่น ท่านนั่นแหละครับผม เลยเอาตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มบ้านผือนั่นเองนะนำทีมโดยแอดมี่บ้านผือ นะฮะ นำทีมโดยแอดมี่บ้านผือนั่นเองนะครับผมนี่ครับแอดมี่บ้านผือสายบุญ รวดเร็วฉับไวใส่ใจชาวบ้านผือนั่นเองนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ครับผมก็ มาเข้าเรื่องเลยนะครับผม นะฮะ เข้าเรื่องราว นะครับเกี่ยวกับจิตอาสานะฮะที่แม่บ้าน นะครับผมที่จิตอาสาที่ช่วยเหลือ นะฮะ ที่ ผู้คนมาใช้บริการแล้วก็ มีอุปสรรคเล็กน้อยแม่บ้านท่านนี้ก็จะมาช่วยเหลือนะฮะให้ความสะดวกสบายนะครับผมนะ นะครับ วันนี้ก็ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด นะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมนะรายการข่าว เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผมนะดำเนินรายการโดย คุณสวัสดิ์เกือบพิมายนั่นเองนะครับ นะเรื่องแรกก็ไปเลยนะครับผม ครับ ก็ ไปดูด้วยกันนะครับ การรายงานจากข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวนะครับผมนะฮะเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม นะ
สวัสดีครับ
นี่
ครับสวัสดีครับนะครับผมตอนนี้ผมมาอยู่ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านผือนะครับนี่ก็คือแม่บ้านนะครับผู้รับผิดชอบในจุดนี้นะครับผม ก็แม่บ้านก็ได้ให้ความช่วยเหลือนะข่าวอะไรประจำอำเภอบ้านผือนะครับที่รถเสียอยู่ที่ การประปาการส่วนภูมิภาคสาขาบ้านผือนะครับผม ครับวันนั้นมีความรู้สึกยังไงบ้างครับผมที่เห็นผมสตาร์ทรถแล้วเอ่อก็แม่บ้าน ก็เห็นแล้วมามาช่วยนะ
โอ้มันร้อนมากค่ะ มันร้อนมากก็เลย คือเราเห็นใจว่า เออรถไม่ติด ก็เลยช่วยเหลือไปส่งค่ะ
ครับ ก็ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมไม่คิดไม่ฝันว่าการ
ค่ะ
take care ดูแลของการประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็ทีมงานทุกท่านให้ความเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจให้ความช่วยเหลือนะครับผม นะก็ขอบคุณ พร้อมทีมงานเลยครับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผม อันนี้เจ้าหน้าที่คือรักษาความสะอาดนะครับผมอยู่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีกว่า
ปีกว่าแล้วครับผม ก็ทำงานกี่โมงออกกี่โมง
หกโมงครึ่งของแม่บ้านค่ะ
ครับ
เลิกสี่โมงครึ่งค่ะ
เหนื่อยหรือเปล่าครับการทำงาน
ก็เรื่อยๆค่ะ
ครับผมสู้ต่อไปนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมให้กำลังใจนะครับผมเลยครับ
ตำแหน่งแม่บ้านค่ะนางเสาอีกาลชิจ้ะ
ครับผม ไปอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านแวงค่ะ บ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีค่ะ
โอ้อยู่ไกลเหมือนกันเนาะ ผ่านหน้าร้านผมทุกวันเลยนั่นเนี่ยนะครับผมถ้ามีอะไรก็ไปทักทายได้นะครับผม ครับ สวัสดีเครือพิมายข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวรายงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เห็นไหมครับก็เหตุการณ์นะครับผม ก็มีเสน่ห์นะครับผมการทำความดีนะครับ ก็รถผมไม่เองนะฮะไปเสียอยู่ที่การประปาส่วนภูมิภาค สาขาบ้านผือนะครับสตาร์ทไม่ติดแบตเตอรี่หมดนะครับผม นะฮะ ก็แม่บ้านท่านนี้นะไปส่งถึง ออฟฟิศผมเลยนะครับ ผมก็นำนำปัจจัยเล็กๆน้อยๆมาฝากให้ไม่เอาครับผมก็บอกว่า มาจิตอาสามาส่งด้วยใจเพราะว่าอย่างนั้นก็ก็ขอบคุณ ด้วยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านผือทุกท่านด้วยนะครับก็เอ่ยถึงท่านหนึ่งกำลังตั้งท้องนะท้องนะครับผมที่มาทำงานอยู่ก็เห็นแล้วก็ มาช่วยเหลือนะครับผมนะฮะแล้วก็บอกแม่บ้านด้วยนะครับผมก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับ กลัวจะกลับบ้านไม่ได้นะกลัวจะเอารถกลับบ้านไม่ได้ เอาไปไม่ได้จริงๆเลยฝากไว้นะครับผม นะฮะฝากไว้ ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านผือนะครับหนึ่งวัน นะครับผมส่วนแม่บ้านก็ไปส่งผมเรียบร้อยก็นอกจากนั้นผมก็นำแบตเตอรี่มาใส่รถแล้วก็กลับบ้านนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับแม่บ้าน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านผือนะฮะฝากไปด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ บริหารอยู่การไฟฟ้าเออการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านผือนะครับผมก็ฝากดูแลด้วยนะครับ ครับเขาทำดีเราก็ชื่นชมนะฮะการช่วยเหลือคนก็ เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งนะครับผมนะฮะภาพประทับใจนะครับ ก็เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นก็คือรถบรรทุกนะฮะ รถบรรทุกหกล้อนั่นเองนะครับผม นะฮะจอดเก้เก้กังกังเก้เก้กังกังอยู่นะครับติดไฟแดงนะไฟเขียวมาก็ไม่ไปไหนมาไหนนะครับผมไม่รู้เกิดขึ้นเรื่องอะไรสาเหตุอะไรเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมในจุดนี้นะฮะอาจจะหลงทางมาแล้วก็จะไปทางตรงก็การจราจรเขาก็ ไม่ให้เข้าอะไรก็คงจะงงนะครับผมเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับในช่วงนี้นะครับผม
ตัวนี้
นี่ครับผม ก็นี่แหละครับรถหกล้อนะครับผม นี่จอดอยู่นะครับในตอนช่วงนี้ไฟแดงนะไฟแดงนะฮะที่สี่แยก แล้วไฟเขียวแล้วครับเดี๋ยวเขียวแล้วครับเขียวก็ไม่ไปนะฮะอยู่สี่แยกไทยยืนยงตอนนี้
เป็นลายติดไฟแดง
ติดไฟแดงอยู่แล้วก็เขียวแล้วครับ เขียวก็ไม่ไปนะฮะ ไม่รู้เป็นสาเหตุนะเอาไฟสีแดงรอบที่สองแล้วนะครับผม ฮะคนขับเป็นไงเนาะครับผมอาจจะงงหรือว่ายังไงครับผมอาจจะไม่ชินทางหรือหลงทางเข้ามานะฮะ ก็เป็นเวลานานเลยนะครับผมไฟแดงแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับหกล้อคันนี้นะครับผม
นะ นี่นะครับผมเขาก็งงนะครับ
ไม่ยอมไปนะครับ
ถึงไฟเขียวมาก็งงอีกนะครับไม่รู้จะเลี้ยวไปทางไหนทางซ้ายทางขวาทางตรงนะฮะเลยจอดไว้นะครับผม
จนติดไฟแดงรอบสองนะครับ
อากีดขวางการจราจรนะครับนี่ต้องเลี้ยวนี่
ไปแล้วนะครับ
ผลสุดท้ายก็เปิดไฟเลี้ยวอ่ะจะเลี้ยวหรือไม่เลี้ยวนะครับอ่า ก็ภาพเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งนะที่สี่แยกไทยยืนยงเนี่ยครับผม
อ้าวไม่ไปนะครับอ้าวไปละ
สี่แยกป้อมตำรวจนะผลสุดท้ายก็เลี้ยวนะครับเลี้ยวกลัวจะไปเกี่ยวสายไฟนะครับคงคงจะเป็นนึกอย่างนี้นะฮะ อ๋อก็ เหตุการณ์นี้ก็ ถ้ายังไงแล้วนะครับ รถเยอะๆนะครับผมนะฮะรถเยอะๆแล้วมาจอดมาจอดอย่างนี้ไม่ไม่ได้นะครับผมนะฮะ เสีย ช่องทางการจราจรที่รถวิ่งไปวิ่งมาบางทีเขาเบรกไม่อยู่อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะเตือนติเพื่อก่อนะครับผมนะฮะ รถหกล้อคันนี้สงสัยจะหลงเข้ามานะฮะ จะตรงไปมีป้าย จราจรบอกอยู่ นะครับผมนะฮะ กับก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณคุณแอดมี่บ้านผือนะครับผมนะคุณแอดมี่บ้านผือนะก็ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ให้เสื้อสวยๆใส่นะครับผมนะขอฝากไว้ด้วยนะครับแอดมี่น้ำพริกกากหมูนะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนะครับผม นะฮะ ก็ขอฝากไว้ด้วยร้านตัดเสื้อวราพรห้องภาพดีเจเจเอนะครับ และอีกหนึ่งก็ขอฝากด้วยนะครับ ร้านนายกาแฟนะฮะ นะครับผม นะฮะร้าน นายกาแฟ นั่นเองนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า แปด หก สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นะครับ ร้านนายกาแฟ นะครับอยู่ตรงอยู่ข้างๆกรมที่ดินนะครับผมนะครับอยู่ข้างๆกรมที่ดินนะมีกาแฟนะครับบ้านนายกาแฟนี้มีชาเขียวชาไทยชามะนาวชาพืช นะฮะชาแอปเปิลนะว่าสั่งสามแก้วหนึ่งร้อยบาทนะเบอร์โทรศัพท์นะครับผม นะไปได้นะครับผม มีเจ้าของร้านน่ารักน่ารักสวยๆนะครับผมนี่ชูมือสองนิ้วเนี่ยครับผมนะฮะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็ขอฝากอ่านี้ด้วยนะครับ ฝากอ่าแอดมี่ น้ำพริกกากหมูนั่นเองนะครับผมน้ำพริกกากหมูนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะ ก็ยังไงแล้ว ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมนะฮะร่วมด้วยช่วยกัน นะฮะ เรามีอะไรก็ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผมนะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้วันฝนตกนะฮะฝนตกที่อำเภอบ้านผือฝนตกเหมือนเดิมนะครับผมแต่ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับลมไม่แรงก็ว่าอย่างนั้น พอเย็นสบายสบายก็ว่าอย่างนั้นนะครับ นะ เย็นสบายสบายนะครับผม ก็ หมดเวลาเวลาก็หมดนะครับผม นะฮะ หมดเวลาเวลาก็หมด ผมสวัสดิ์เครือพิมายข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวรายการ เรื่องเล่านะครับผม รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผมได้หมดเวลาลงนะครับนะติดตามใน YouTube บ้านผือทีวีนิวติดตามเพจ Facebook บ้านผือทีวีนิว ติดตาม Facebook สวัสดิ์เครือพิมายแล้วก็อีกหลายๆเพจนะครับผมข่าวทั่วไทย นะข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือนะครับในเพจ Facebook search เข้าไปได้เลยนะครับผมนะก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามนะครับผมเดี๋ยวมีข่าวคืบหน้า ก็จะรายงานมาให้ทราบนะครับผมนะฮะ ก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ในอำเภอบ้านผือแล้วก็กลุ่มบ้านผือ แล้วก็ไทยบ้านผือนะครับแล้วก็แอดมี่ บ้านผือสายบุญด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ